สองร้อยแปดสิบสาม ปีติมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความอิ่มใจ ความปราโมทย์ ความยินดียิ่ง ความบันเทิง ความร่าเริง ความรื่นเริง ความปลื้มใจ ความตื่นเต้น ความที่จิตชื่นชมยินดีในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ปีติมีในสมัยนั้น สองร้อยแปดสิบสี่ สุขมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางใจ ความสุขทางใจ ความเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาที่เสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สุขมีในสมัยนั้น สองร้อยแปดสิบห้า เอกัคคตาแห่งจิตมีในสมัยนั้นเป็นไฉน การตั้งอยู่แห่งจิต ความดำรงอยู่แห่งจิต ความมั่นอยู่แห่งจิต ความไม่ส่ายไปแห่งจิต ความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิต ภาวะที่จิตไม่ส่ายไป ความสงบ สมาธินทรีย์ สมาธิพละ มิจฉาสมาธิ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เอกัคคตาแห่งจิตมีในสมัยนั้น